สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็ รีวิวนะครับผมพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2542นะครับผมองค์นี้มีกล่องเดิมพร้อมนะครับแล้วก็ไปเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวดูที่กล่องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนี่นะครับจะได้รู้รุ่นรู้อะไรกันนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นนะครับกฐินปีพ.ศ. 2542 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2542 เนื้อว่านหลังทองแดง นี่นะครับเป็นรุ่นพิเศษของทางวัดนะครับต้องจองนะครับรุ่นนี้รุ่นกฐินปี 42 นะครับ องค์นี้กล่องเหลืองนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับผม องค์นี้เป็นพระที่สวยด้วยนะครับสวยมากอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ เลี่ยมมาให้สวยๆใสๆปิ๊งๆเลยนะครับ พระเนื้อว่านรุ่นนี้นะครับ ถอดพิมพ์จากหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นแรกปีพ.ศ. 2497 นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นำมาสร้างเป็นพระรุ่นนี้นะครับ นี่ที่เขาว่าหลังทองแดงนะครับก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ ความพิเศษนะครับของพระรุ่นนี้นะครับเหมือนทางวัดช้างให้เนี่ยจะทิ้งทวนนะครับผม เพราะว่าได้นะครับทำการใช้เนื้อว่านเก่า ผงเก่านะครับที่ สร้างหลวงปู่ทวดปีพ.ศ. 2497 รุ่นแรกเนี่ยที่เหลือนะครับนำมาเป็นมวลสารหลักนะครับของพระรุ่นนี้นะครับผม ผสมผงเก่านะครับเยอะมาก แบบเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับผม ทำให้พระรุ่นนี้เนี่ย เนื้อนะครับค่อนข้างที่จะมีความแห้งจัดนะครับ เรียกว่าเนื้อจัดนั่นเองนะครับผมเพราะว่า ผสมผงเก่าเยอะนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้สวยนะครับเดี๋ยวนะครับดูนะครับ อย่างที่แจ้งนะครับให้ทราบนะครับว่า พิมพ์พระเนี่ยเป็นพิมพ์เดียวกับปี 97 พิมพ์ใหญ่เลยนะครับผม หน้าก็จะออกโบราณโบราณนะครับแล้วองค์นี้เนี่ย ดูนะครับตาลึก จมูกติด ปากติดนะครับจมูกค่อนข้างโด่งเลย แล้วเศียรนะครับใบหน้าหลวงปู่ทวดเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะครับใบหูติด มีคราบว่านขึ้นแห้งสนิทไปแล้วนะครับ นี่ แห้งกริกนะครับเขาเรียกแห้งกิ๊ก พระเนื้อสวยมากนะครับ เพราะว่าแห้ง มากๆนะครับผมแห้งจัดนะครับองค์นี้ เป็นพระที่สวยสมบูรณ์อีกหนึ่งองค์เลยนะครับ หน้าปากจมูก ในตานะครับ ด้านหน้านี่เราก็ดูกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเป็นพระที่สวยจริงนะครับผม ด้านหลังนะครับนี่เม็ดว่านเนี่ยผุดเต็มเลยนะครับแล้วก็แห้งหมดแล้วนะครับผม เนี่ย ว่านนะครับ แห้งกิ๊ก เป็นพระที่สวยเฉียบอีกหนึ่งองค์นะครับ ด้านหลังนี่นะครับที่เขาบอกว่าเนื้อว่านหลังทองแดงนะครับที่กล่องเขาเขียนไว้นะครับ นี่เนื้อว่านหลังทองแดงก็เป็นรูปนะครับหน้าของพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับหรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับ พระรุ่นนี้ก็จะแยกรุ่นง่ายมากเลยนะครับผม ถึงจะไม่มีกล่องก็ตามนะครับจะทำให้รู้ว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับรุ่นกฐินปีพ.ศ. 2542นะครับพระรุ่นนี้สร้างไม่เยอะนะครับผม กฐิน42นี้สร้างไม่เยอะนะครับ ท่านใดชอบแบบว่าเนื้อจัดๆสวยๆนะครับองค์นี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นพระที่พิธีใหญ่นะครับแล้วก็ สร้างพร้อมเบตงปี42นะครับ เป็นที่ยอมรับกันนะครับว่าทันท่านอาจารย์นองวัดไซขาวปลุกเสกนะครับผม นี่นะครับ พระองค์นี้ผมเก็บมาระดับ10ปีนะครับแล้วก็ ทำช่องตอนนี้ก็จะลง พระไปเรื่อยๆนะครับผม พระผมเหลืออีกเป็นพันองค์นะครับเพื่อนๆพี่ๆสบายใจได้เลยนะครับดูกันแบบยาวๆเลยนะครับผม น่าจะประมาณนะครับพระนี่น่าจะประมาณ ไม่น่าจะถึง 2,000 นะครับพันกว่าๆนี่แหละครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้นับหรอกนะครับผม นี่นะครับ พิมพ์ใหญ่สวยๆหน้าสวยๆนะครับ ผิวดีมากนะครับมีมวลสารให้ส่องนะครับผม ก็นะครับสำหรับองค์นี้พร้อมกล่องพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะครับ เนื้อว่านพิมพ์ใหญ่องค์นี้ ผมเปิดราคานะครับไว้ที่ 4,500 บาทนะครับผม สนใจนะครับโทร 098-8541366 เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีก มากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปนะครับรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ